ตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพตับนะคะ คือเป็นไวรัสตับอักเสบซีเพิ่มน้ำหนักไม่ได้ ผิวก็จะกร้านแล้วก็พุงเนี่ยจะมีอยู่ตลอดเวลาทั้งที่เป็นคนตัวเล็กนะคะ คิดมาตลอดเลยว่าเฮ้ยถ้าเราเพิ่มน้ำหนักได้อะแสดงว่าเราจะสุขภาพดี กินทุกอย่างนะคะ ไขมันทุกอย่างกินหมดเลย บอกเลยว่าน้ำหนักมันทะลุเพดานจาก 44อะค่ะ อัดไปเป็น 62 รูปร่างเปลี่ยนไปเนี่ยความมั่นใจมันก็เปลี่ยน
เป็นคนที่ชอบการสังสรรค์อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องนั่งทานอาหารอยู่กับเพื่อนๆ ไม่ค่อยกลัวด้วยว่าจะกินอะไรสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราก็ชอบของมันๆของทอดอะไรอย่างเงี้ยกินไปคุยไปกินไปคุยไปอย่างเงี้ยมันสนุกสนานมากเลย มื้อเช้าก็หนักกลางวันก็หนักเย็นก็หนักกว่าจะกินมื้อสุดท้ายเนี่ยบางที5 ทุ่มเที่ยงคืนอ่ะมีคนรอบข้างหลายๆคนอ่ะก็จะทักว่าเริ่มหน้าบานแล้วพุงโยแล้วนะเฮ้ยมันแบบมันจริงเนาะ
พี่แพรเนี่ยเป็นคนที่หุ่นลูกแพรเนาะมันจะป่องตรงกลางนะคะน่องเล็กนมเล็กพุงใหญ่ก้นใหญ่ขาเบียดไม่รู้ตัวค่ะว่าแบบเฮ้ยเราอวบขึ้นมาระยะสุดท้ายนะตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะถ่ายรูปทีนี่ต้องบอกว่าโอ้โหแบบบิดซ้ายบิดขวานะคะ
ปัจจุบันเป็นเบาหวานนะครับ เราเป็นมาร่วม 10 ปีแล้วครับ ชีวิตเราเร่งรีบตอนเช้านะครับ จะทานเช้าที่แบบว่าไม่มีคุณภาพตามใจปากเราเต็มที่ครับ
อาทิตย์แรกเนี่ยทานไปเนี่ย1อาทิตย์น้ำหนักลดลงไปประมาณ2กิโลเวลาเราอ้วนอ่ะหน้าเราแก่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราผอมอ่ะหน้าเราจะเด็กลงอายุ49อ่ะตอนนี้หน้าแบบนี้
ทานไป2เดือนครึ่งน้ำหนักลงมาแล้ว3กิโลนะคะเฮ้ยตัวเล็กลงไปเยอะเลยนะคะไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่อยากสวยจริงไหมคะ
เราก็ทดลองตัวนี้ประมาณ 3 เดือน ค่าน้ำตาลเราจาก 7.5 ครับ ลดลงไป 0.8 นะครับ โอ้โห ถ้าเราลดลงอีกก็ต่ำกว่าค่าที่กำหนดของหมอแล้ว มีกำลังใจหันมาดูแลสุขภาพตัวเอง
หลังจากที่ทาน Indian Gooseberry ต่อเนื่องมาแล้วก็สร้างวินัยโดยการออกกำลังกายนะคะ รูปร่างเราก็เปลี่ยนแปลง คนก็ทักก็ถามนะคะว่าเอ้ยไปทำอะไรมาทำไมแบบว่าหุ่นแบบดีขึ้น ใส่เสื้อผ้าอะไรเราก็รู้สึกมั่นใจ และที่สำคัญใครทักไม่ว่าค่ะ คุณสามีทักบอกว่าได้ภรรยาใหม่แล้วคือแบบเว้ยมันก็ฟินนะเป็นผู้หญิงอย่างนี้เนาะ
อยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพถ้าเราสุขภาพดีอย่างอื่นไม่ต้องห่วงค่ะชีวิตเราจะชิลได้ตลอดเวลาค่ะ
ถ้าเรามีสุขภาพที่ดีมันก็เป็นเรื่องที่ดี ไม่ต่อตัวเราก็ต่อครอบครัวนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้เราต้องดูแลตัวเองนะครับ
ทานวันละ3ซองนะคะ มื้อเช้าหลังอาหาร1ซอง แล้วก็มื้อกลางวัน1ซองค่ะ และก็ก่อนนอนอีก1ซองนะคะ ผลข้างเคียงต้องระวังเลยนะคะ ก็คือพุงยุบค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ Indian Gooseberry ตัดหวาน
ตัดมัน
ต่อชีวิตค่ะ
ต่อชีวิตค่ะ